ปกติแล้วจะมีแต่ข้อดีของการติดผ้าม่านนะคะ เดี๋ยววันนี้หวานจะพามาดูข้อเสียของการติดผ้าม่านกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง แน่นอนนะคะว่าการติดผ้าม่านสิ่งแรกเลยที่ทุกคนต้องเจอก็คือบดบังวิวหน้าบ้านแบบนี้นะคะ ก็คือติดแล้วก็จะทึบแบบนี้เลยค่ะ การติดผ้าม่านทึบชั้นเดียวนะคะทำให้ทึบแบบนี้เลยนะคะ ไม่สามารถมองเห็นวิวหน้าบ้านได้ เราเลยจำเป็นต้องมีนี่เลยค่ะ ติดม่านแบบ2ชั้นนะคะ ก็คือมีม่านโปร่งแบบนี้นะคะ จะทำให้เราเปิดม่านทึบแล้วมองเห็นวิวหน้าบ้านและยังช่วยซับแสงบังสายตาได้อีกด้วยค่ะ และข้อเสียอย่างที่2นะคะสำหรับของการติดผ้าม่านของคนที่มีสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะคะ ข้อเสียก็คือเวลาสัตว์เลี้ยงมาเกี่ยวหรือใด ๆนะคะ แน่นอนนะคะ ผ้าม่านกัน UV นะคะที่ไม่ได้กันขีดข่วนเนี่ยจะทำให้เวลาน้องแมวน้องหมาข่วนนะคะ มันก็จะเขาเรียกอะไรรันออกมานะคะ อันนี้ก็คือข้อเสียอีกหนึ่งอย่างเนาะและข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของการมีสัตว์เลี้ยงและติดผ้าม่านก็คือขนนั่นเองนะคะ จะมีขนติดผ้าม่าน วิธีการทำความสะอาดก็คือสามารถดูดฝุ่นได้เนาะอันนี้ก็คือข้อดีของผ้า UV ก็คือสามารถดูดฝุ่นได้นั่นเองนะคะ หรือเปลี่ยนแบบไปเลยค่ะ อาจจะติดเป็นม่านม้วนหรือมูลี่ไม้ก็ดีนะคะสำหรับคนที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ และข้อเสียอย่างที่ 3 ของการติดผ้าม่านก็คือฝุ่นนั่นเองนะคะ ถ้าเราเลือกผ้าไม่ดีนะคะ ฝุ่นอาจจะเกาะได้นะคะ และทำให้คนที่เป็นภูมิแพ้หรือแพ้ฝุ่นใดๆเนี่ยอาจจะแพ้ได้นะคะ หรือว่าคนที่มีน้องเล็กเด็กเล็กนะคะ ก็อาจจะทำให้น้องเป็นภูมิแพ้หรือแพ้มีผื่นคันได้นะคะ การติดผ้าม่านเลยต้องเลือกเนื้อผ้าที่ดีกันฝุ่นกันไรฝุ่นได้นะคะ ก็จะยิ่งดีสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้หรือมีน้องเล็กๆในบ้านนะคะ และข้อเสียอย่างที่ 4 นะคะสำหรับลูกค้าที่ติดผ้าม่านชุดสูงชุดใหญ่มากๆนะคะ อย่างเช่นห้องนี้ก็แค่ 3 เมตรยังไม่สูงมากนะคะ บางบ้านเนี่ยติดถึง 4 เมตร 5 เมตร 7 เมตรนะคะ ข้อเสียก็คือเวลาเราจะแกะทำความสะอาดนั้นยากมากๆเลยค่ะ ต้องจ้างร้านมาแกะมาซักนะคะ อันนี้ก็คือข้อเสียของการติดผ้าม่านค่ะ